มารดาเป็นผู้ให้
นั่งลงเลยไม่เกี่ยวกับมึงเลย
มึงตีเนื้องอกมันทำไมอ่ะ
เต๋าเต๋าเรามัน
โอ้โห มึงตีกูไม่สงสารกูเลยเนาะ
เฮ้ย มองต้อยล็อกเก็ตกูเนี่ย
ล็อกเก็ต
เป็นขโมยหรือเปล่า ไอ้พวกมึงเป็นเป็นขโมยแล้วเป็นมิตรเนี่ยฮะ
อะไร
เป็นขโมยแล้วเป็นมิตร
อ้าว กูเป็นมิตรเนี่ย
มิตรภาพ
มิจฉาชีพไอ้บ้า
ตีไม่ทัน
ไม่ใช่มิตรภาพ
ตีไม่ทันเลย
เดินมาไม่ทัน
เดินช้าจัง ดีกูไม่เจ็บแล้ววะ
ไอ้หนุ่ม ล็อกเก็ต เจ้าได้มาจากไหน
ล็อกเก็ตสิ่งเนี้ย พ่อแม่ให้ฉันมาเว้ย
อ๋อ บิดามารดาเป็นผู้ให้
อะไรสเก็ต
พ่อแม่ให้มา
บอกมา
ใช่
เองเป็นลูกใคร
ถ้าแกรู้ว่าฉันเป็นลูกใครแกจะต้องกลัว
โอ้ย
พ่อฉันเป็นคนดัง
พ่อเป็นเนนคำเหรอ
พ่อมึงดังพ่อมึงเองครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
หาเรื่องกัน ฉัน เป็นลูกของพ่อมังนาลากับแม่นันทยาเว้ย
ใครวะ
พ่อมาลา ฉันแม่นาทียา
รู้
ใครวะ
ไอ้วะ ต้องมีบอกชื่อพ่อชื่อแม่
เอาใครมึงฆ่ามันดิแม่งพูดมากจัง
เฮ้ยไอ้หนุ่ม
อะไร
เอ็งชื่ออะไร
ชื่อมังราย
ชื่อมังลายเหรอ
ใช่
ยังไงฮะ มังรายน้องพี่
เฮ้ย พูดอะไรวะ มังรายไหน
พี่ พี่มังคยอ จำได้หรือเปล่าพี่มังคยอพี่ชายของเจ้า
ยอ แม่
ตอนที่เจ้ายังเป็นเด็กตัวเล็กๆอยู่พี่น่ะไปเรียนวิชาเพลงดาบอยู่ที่สำนักที่ราชครูสิงหราลองนึกให้ดีจำพี่มังคยอได้หรือเปล่า
พี่มังคยอ
ผมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะเป็นน้องพี่จำได้หรือเปล่า
ตอนนั้นเลย
ขอบคุณครับ
น้องมัน
มอบรางวัลให้กับเพลงสอนรามของเรานะครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณ
ตอนเด็กแม่เคยพา
ขอโทษ
พี่ชายไปสำนักดาบ
ตาย ตากูมาเล่นแล้ว
เฮ้ย พี่ โอ้โหพี่มังคยอ
จำได้
นี่แกไปทำอะไรมาแกตัวเล็กจังฮะข้าตัวโตแกตั้งเยอะ
พี่นะ
ไหน
พี่นะซ้อมเพลงดาบเพลงทวนทุกวัน
ถ้าอย่างไอ้นี่ตัวเล็กแล้วกูอย่างอย่างกูนี่เขาเรียกตัวส้นตีนอะไรเนี่ย
อะไรก็หยำตอบ
อะไร
หยำตอบ
มึงภาษาอะไรวะขยัน
แหมที่ผ่านพูดจะกูหิว
เป็นไงจำพี่ได้ใช่ไหม
ทำได้
อะไรนี่ยังเป็นเด็กเป็นเล็กอยู่เลย ทำไมฮะมีเมียเร็วจังเลยฮะ
อุ้ย
มังลาย
เฮ้ยบ้าไงพี่ผมมีที่ไหนหรอกเป็นจริงก็ดีสิ
ฮะ
ล้อเล่นแหมเดียวเอง
อะไรวะ ฮะ
นี่
นี่เป็นใคร
อะไรนะ แหมไอ้นี่มีย่อเล่น คำแปลกใหม่มาด้วยนะมึง
นี่นี่น้องสาวเราเองกันพี่กุสุมา
น้องสาว
นะ
ตอนที่พี่ไปนี่ แม่นันทยายังไม่ตั้งท้องเลยนะ
โอ้แต่ตอนที่พี่ไปน่ะคือพ่อกับแม่เขาก็เลยมีน้อง
อ๋อ อ๋อ
ให้น้องตะวัน
มีน้องสาวอีกคนหนึ่ง
น้องสาวผมเองครับ
นี่น้องสาว
น้องสาว
ครับ
อ๋อเป็นพี่น้องกัน
น้องสาว น้อง น้องสาว
มึงมึงมึงน้องมันมันเป็นพี่มึงไง
เออ
ใช่ครับ
เออ
โอ้ยแสดงว่าอีสองตัวนั้นลูกอีเฟืองแน่เลยว่า
นะครับ
เฟืองไหนเนี่ย
ไม่รูปร่างแปลกจัง
เฟืองเขาไปเกิดแล้ว
อ๋อเหรอ
เออ
เฟือง เฟืองรถเจ็ต
กูไม่เล่นกับมึงหรอกไอ้ขยำก็
เขาเรียกสองกอบ
น้องสาวพี่
น้องสาวครับ
ไหนมาคุยมาคุยกับพี่หน่อยสิเป็นไงบ้าง
เฮ้ย
พี่อายุเท่าไหร่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่พี่ผมผมขอพี่ผมขอครับคือผมไม่ชอบให้มายุ่งกับน้องสาวผมพี่คือมันเสียหายอ่ะ
อะไรจะขนาดนั้น
ไม่คือมันเสียหายไงโตแล้วกุสุมาโตแล้วก็พี่ผมขอร้องครับ
เป็นพี่น้องกันไม่ใช่นี่ไง
คือไม่ได้พี่ผมไม่เคยแต่ได้ต้องตัวเลยคือไม่ได้พี่นะผมขอร้องครับพี่
ไม่เป็นไร
หากันก็ได้นะครับ
ท่านพ่อท่านแม่เป็นไงบ้าง
คือตอนนี้ ผมก็ไม่รู้อะไรมากมายแต่ว่าถ้าพี่อยากจะรู้ความจริง พี่ไปหาแม่ดีกว่าแม่รอพี่อยู่ที่บ้าน
แม่นันทยาใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ถ้างั้นรีบพาพี่ไปบ้านเลย
ไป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 
ไป พี่
พี่อยากเจอแม่นันทยา
เออ
เฮ้ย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 ผมขอร้องครับเดี๋ยวเรื่องของน้องสาวผมผมเหนื่อยพี่ขอร้องครับ
แล้วอีนี่โดนได้ไหมเนี่ย
ได้เลยครับเลย
ร่วมการแสดงกันต่อพี่น้อง